ท่านต่อไปท่านเศรณีอนุบุญครับขอใช้พระอภัยด้วยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมเศรณี อนิลบล สมาชิกวุฒิสภา จากอำเภอโขกพระจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้จะมาขอปรึกษาหารือท่านประธาน ฝากไปยังสำนักงบประมาณ กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องบ้านพักเกษตรตำบล ถามว่าทำไมผมถึงต้องพูดถึงบ้านพักเกษตรตำบล เพราะว่าบ้านพักเกษตรตำบลคือที่พักของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ในระดับตำบล สังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งมีหน้าที่หลักในการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ รวมถึงการให้คำแนะนำและถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรต่างๆ ให้แก่พี่น้องเกษตรกร ตามภาพท่านประธานจะเห็นว่าบ้านพักเกษตรตำบลนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในท้องถิ่นธุรกันดารไกลปืนเที่ยง ซึ่งได้มีการก่อสร้างมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถ้านับถึงวันนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ สี่สิบ กว่าปี แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าบ้านพักเหล่านี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัด และกรมส่งเสริมการเกษตร ได้ดำเนินการทำแผนในการซ่อมแซม แล้วก็ปรับปรุงบ้านพักเหล่านี้ที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยเป็นเวลาช้านาน แต่สิ่งที่เราได้รับก็คือสำนักงบประมาณเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตัดงบประมาณทำให้บ้านพักในหลาย ๆ พื้นที่หลายตำบลหลายอำเภอ แล้วก็หลายจังหวัดมีสภาพทรุดโทรมและบ้านพักเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะของส่วนกระทรวงเกษตรเท่านั้น กระทรวงศึกษาธิการ บ้านพักครู กระทรวงสาธารณสุข บ้านพักหมอหรือแพทย์ประจำตำบล ก็ล้วนแล้วแต่ประสบชะตากรรมเดียวกันทั้งสิ้น สิ่งที่ผมอยากจะปรึกษาหารือท่านประธานก็คือว่าเป็นที่น่าเสียดาย บ้านพักเหล่านี้ได้ก่อสร้างขึ้นมาโดยการบริจาคที่ดินของพี่น้องประชาชนที่ต้องการให้มีเจ้าหน้าที่ได้มาอยู่อาศัยในพื้นที่ เพื่อที่จะลดระยะเวลาในการเดินทางมาปฏิบัติราชการ แต่เมื่อชำรุดทรุดโทรมไม่มีงบประมาณในการปรับปรุงทนุบำรุงรักษา ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยได้ ก็มีการปล่อยทิ้งร้างไว้ จนกระทั่งบางพื้นที่ก็มีพี่น้องประชาชนเข้าไปยึดอยู่อาศัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะปรึกษาท่านประธานในวันนี้ก็คือว่า อยากจะเรียกร้องให้กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็สำนักงบประมาณ ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมบำรุงรักษา เพื่อให้พื้นที่เหล่านี้กลับมาเป็นของทางราชการต่อไป และสามารถที่จะตอบสนองวัตถุประสงค์ ที่จะให้เจ้าหน้าที่เกษตรตำบล หรือเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเนี่ยได้อยู่อาศัยอย่างปลอดภัย ขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ